ศาลพระภูมิไว้ที่บ้านต้องดูแลรักษายังไง ถ้าไม่ได้ดูแลจะเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นไร ดูแลรักษายังไงก็ได้อยากดูแลก็ดูแล เนี่ยพอเวลามันไปตั้งปุ๊บมันก็เป็นภาระแก่ชีวิตเราศาลพระภูมิไม่สามารถช่วยชีวิตเราได้ไม่สามารถดลบันดาลชีวิตให้เราดีเราเป็นอะไรตามความพอใจของตัวเองได้ เราจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ได้เป็นผลอะไรเลยผลอย่างเดียวคือทำให้เราเสียตังค์ ดังนั้นอยากมีก็มีไม่อยากมีก็ไม่เป็นไรใครจะอยากดูแลอยากไหว้ตามความเชื่อของตัวเองก็สามารถทำได้แต่อย่างที่บอกไปแล้วอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยการทำให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองอย่าไปทำให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองด้วยการไปทำให้ตัวเองเนี่ยผิดศีลจากการไหว้เพราะนั้นไม่จำเป็นเลยอย่างบ้านอาจารย์ทุกวันเนี้ย มีศาลพระภูมิไหมมีแต่ไม่มีใครไหว้แล้วทุกวันนี้อาจารย์ก็เลยจะเอาตุ๊กตาข้างในเนี่ยออกแล้วก็เอาพระพุทธรูปเข้าไปวางด้านในแทน ก็ไม่ให้มันเสียเปล่าก็ตั้งไปแล้วหมดเป็นหมื่นนะหมดไปหลายหมื่นนะศาลพระภูมิบ้านอาจารย์ไม่ใช่หลังเล็กๆนะหลังใหญ่ไปเลยเธอทั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่อาจารย์ก็นึกว่าจะทำยังไงดีวะงั้นก็เอาตุ๊กตาออกให้หมดเพราะเรามีศาลแล้วไงมันเหมือนวิหารเนาะศาลพระภูมิอาจารย์ชอบอาจารย์เป็นคนชอบศิลปะวัฒนธรรมไทยแล้วศาลพระภูมิมันเหมือนปราสาทมันเหมือนพระราชวังมันเหมือนวิมานอาจารย์ก็เลยเอาพระพุทธรูปเข้าไปใส่ที่ศาลพระภูมิเก๋เว้ยสวยดีเว้ยใครไปใครมาก็ไหว้ศาลพระภูมิได้แต่เราไหว้เทพเทวาไหมไม่เราไหว้ใครพระพุทธเจ้าเราระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าตั้งแต่เช้าออกจากบ้านก็ยังไหว้ศาลพระภูมิอยู่แต่เราไม่ได้ไหว้เทพเทวาเราไหว้พระพุทธเจ้ากลับเข้ามาบ้านเราก็เจอพระพุทธเจ้าก็ไหว้พระพุทธเจ้าก่อนเลยระลึกถึงพระพุทธเจ้าในใจตลอดเวลา ศาลเจ้าที่มันเหมือนกันละเหมือนศาลาวัดใช่ไหมเป็นเหมือนเรือนไทยก็เอาพุทธรูปเข้าไปวางเหมือนกันแล้วหาผู้หญิงผู้ชายเข้าไปนั่งรายล้อมอยู่เงี้ยนะ ให้คนไปนั่งฟังธรรม เอาตุ๊กตาไปวางจินตนาการว่าเหมือนคนมานั่งฟังธรรมที่วัดอย่างเงี้ยนะก็สวยดีเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นศิลปะที่เราชอบเราก็วางไว้อย่างนี้เราก็บูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดได้เห็นไหม สบายๆง่ายๆไม่ต้องซีเรียส ไม่จำเป็นต้องไปทุบทิ้งมานะไม่จำเป็นต้องทุบทิ้ง